หมึกดัมโบ หมึกดัมโบจะเป็นหมึกน้ำลึกสายพันธุ์ Grimpoteuthis ครีบที่เราเห็นว่าเหมือนหูที่วางอยู่บนหัวของมันแท้จริงแล้วคือ ครีบที่อยู่ข้างลำตัวไม่ใช่หัวอย่างที่เราเข้าใจ ซึ่งเจ้าครีบนี้จะช่วยในการว่ายน้ำและการประคองตัวของมัน เจ้าตัวนี้มีลักษณะลำตัวที่อ่อนนุ่มกึ่งโปร่งแสง มีครีบขนาดใหญ่อยู่ข้างลำตัว มีพังผืดคอยยึดอยู่ระหว่างหนวดเมื่อโตเต็มวัยหมึกดัมโบจะมีขนาดประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร แต่ก็เคยมีบันทึกว่าได้เคยมีการค้นพบเจอหมึกดัมโบสายพันธุ์ใหญ่ที่สุดด้วยขนาดราว หนึ่งจุดแปด เมตร และมีน้ำหนักตัวมากถึง ห้าจุดเก้า กิโลกรัม และมีแหล่งอาศัยอยู่ในทะเลน้ำลึกเช่นเดียวกันกับหมึกดัมโบสายพันธุ์ Grimpoteuthis พบปลาหมึกดัมโบครั้งแรกในบริเวณแถบชายฝั่งรัฐแคลิฟอร์เนีย ต่อมาพบว่าแหล่งที่อยู่อาศัยของมันจะอยู่ในบริเวณน้ำที่มีระดับความลึกประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน เมตร หรืออาจจะมากกว่านั้น เพราะเคยค้นพบเจอว่ามันสามารถอยู่ได้ที่ระดับความลึกถึง เจ็ดพัน เมตรเลยทีเดียว ดังนั้นจึงสามารถพบมันได้ในมหาสมุทรทุกที่ทั่วโลกในระดับความลึก สามพัน ถึง เจ็ดพัน เมตร ซึ่งหมึกสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์หายากที่สุด อาศัยแหล่งที่อยู่ในทะเลน้ำลึกทั่วโลก นักวิทยาศาสตร์ยังพบว่ามันมักใช้เวลายุ่งอยู่บนพื้นดินตะกอนใต้ทะเลเพื่อฟักตัวออกจากไข่ โดยคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ปีเลยทีเดียว พวกมันจะวางไข่ในระดับน้ำลึกด้วยความที่มันเคลื่อนที่โดยการขยับครีบและหนวดช่วยในการดันน้ำเข้าสู่ช่องดูดน้ำ จากนั้นมันจะพ่นน้ำออกมาแรงพ่นจะช่วยให้ตัวมันลอยขึ้นไปด้านบน เพื่อที่มันจะได้มองหาเหยื่อได้ชัดขึ้นนั่นเอง เหยื่ออันโอชะของมันก็คือสัตว์จำพวกหอยทากหนอน สัตว์ตัวเล็กๆและอื่นๆ ส่วนศัตรูของเจ้าปลาหมึกดัมโบก็มีอยู่หลายชนิด เช่น ปลาวาฬ ปลาฉลาม ปลาไหล ปลาขนาดใหญ่อื่นๆ เจ้าดัมโบก็เลยต้องหาวิธีต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดด้วยการพ่นหมึกใส่ทำให้ศัตรูมองไม่เห็นแล้วก็รีบหนีไปซ่อนตัวให้เร็วที่สุด รวมถึงการใช้ความสามารถในการเปลี่ยนสีผิวเพื่อพรางตัว ก็จบไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ